สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แอดมินนะคะ จะพามาทาน อาหาร อีสานแซ่บๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ ร้านแซ่บนัวลาดหญ้าตำบลลาดหญ้าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ขอบอกนะคะว่าร้านนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นค่ายทหารนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆมาไม่ถูกนะคะ ก็พิมพ์เข้าไป search ได้เลยนะคะว่าร้านแซ่บนัวลาดหญ้าตำบลลาดหญ้าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพื่อนๆมาถึงอ่ะเพื่อนๆก็จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่า ร้านนี้นะคะ มีคน มาเล่าให้ฟังค่ะ ก็มีเพื่อนเป็นทหารนั่นแหละค่ะ เล่าให้ฟังว่า เอ้ยไหนๆก็ชอบร้านอาหารแนวอีสานเนี่ย ต้องแวะมานะ ที่ร้านเนี้ย ถ้ามาแล้วมาเมืองกาญแล้วไม่ได้ชิมร้านเนี้ยก็ถือว่าพลาดของอร่อยไปเลยนะคะ แอดมินก็จะรอช้าอะไรคะ แอดมินก็ต้องมาสิคะ ในเมื่อเพื่อนที่เป็นอาหารนะปักหมุดมาให้แล้วนะคะ ว่าจะต้องไปที่ร้านแซ่บนัวลาดหญ้าตำบลลาดหญ้าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี แอดมินก็เลยขับรถไปตามพิกัดนั้นเลยนะคะ เมนูแรกนะคะ ที่แอดมินได้ลองสั่งมาเนี่ย ก็ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เป็นไก่ทอดอีสานนะคะ 180 บาทค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ ไม่พลาดอีกแล้วค่ะ เป็นหมูแดดเดียวนะคะ 180 บาทนะคะ แต่อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ แต่หมูแดดเดียวที่นี่ก็ถูกใจแอดมินค่ะ เพราะว่า แห้งรสชาติดีไม่ติดหวานนะคะ แล้วก็ มีความที่แบบว่า เขาทำชิ้นเป็นคำๆน่ารับประทาน คือเขาจะมีหลายไซส์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นตำเหลาทะเลนะคะตำเหลาทะเล 300 บาทนะคะ ในนี้ก็จะมีอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีปู มีหอย มีไข่ต้ม มีเส้นขนมจีน แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆ แต่อันนี้ขอบอกนะคะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยนัวมากนะคะตำเหลาทะเล 300 บาทนะคะ แต่เรากำลังรอ signature อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อนบอกว่า โอ้โห ถ้าเป็นเมนูนี้นะ ต้องสั่งให้ได้ เพราะว่า ปกติเนี่ยร้านเนี้ยเมนูเนี้ยเขาจะมีของจำกัด เขาไม่ได้มีของเยอะนะคะสำหรับเมนูต่อไปเนี่ย เพื่อนๆลองเดาสิคะว่าเป็นเมนูอะไรคะ แต่ว่า เพื่อนๆอ่ะจะต้องชอบแน่เลย เพราะว่า ตัวแอดมินเองเนี่ยแอดมินก็อยากจะชิมเหมือนกันเพราะเห็นเพื่อนเนี่ยโอ้โหแบบพูดตลอดเวลาเลยว่าอุ๊ยเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่แบบโอ้โหแบบมันแซ่บมันถูกใจมันอร่อยแอดมินกินแอดมินจะต้องมีเบิ้ลแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดมินก็จะรอดูว่าเป็นอย่างที่เพื่อนน่ะเขาได้พูดหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเพื่อนน่ะเชียร์เมนูนี้มากเลยนะคะ เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมคะว่า มันจะเป็นเมนูอะไรคะ ถ้ายังเดาไม่ออกก็ลองนึกไปก่อนนะคะว่า สิ่งที่แอดมินให้เดาเนี่ยความน่าจะเป็นน่ะสำหรับที่ มันจะเป็นอะไร ทายถูกไหมคะ ก็คือแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะ หม้อนี้ก็ราคา300บาทนะคะคือในนี้ก็จะมีเฉพาะ ไข่ปลาริวกิวเยอะมากนะคะถามหน่อยนะคะว่า ไข่ปลาริวกิวเนี่ยแบบดีมันต้องยังไงก็คือแบบดีมันก็จะต้องมีรสชาติซึ่งไม่เหม็นคาวแล้วก็ไม่เป็นเมือกนะคะแต่ในนี้ก็คือโอเคอย่างที่เพื่อนพูดให้ฟังค่ะว่าแกงส้มไข่ปลาริวกิวของ ร้านแซ่บนัวลาดหญ้าเนี่ยคือแซ่บจริงๆนะคะเพื่อนก็ให้ไข่ปลาริวกิวเยอะนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ สดใหม่ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ อันนี้นะคะก็300บาทนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานแกงส้มแปะซะนะคะก็ลองมาทานแกงส้มไข่ปลาริวกิวดูนะคะเผื่อเพื่อนจะติดใจนะคะ แต่แอดมินก็บอกว่าเขาทำน้ำแกงได้มีรสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ส่วนจานนี้นะคะเป็นแหนมกระดูกอ่อนนะคะไซส์ L นะคะ360 บาทค่ะเพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าเครื่องเคียงที่เขาใส่มาในนี้คือค่อนข้างสดนะคะ คือมีทั้งขิงพริกขี้หนูที่ใช้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะหอมแดงค่ะ แล้วก็มีมะนาวให้ด้วยนะคะ คือแหนมกระดูกอ่อนที่เนี่ยเขาจะไม่หั่นเหมือน ทุกร้านที่แอดมินเคยพาเพื่อนไปทานนะคะที่เคยลงในคลิป YouTube ไปแล้วนั่นน่ะ แต่ว่าร้านเนี้ยเหมือนเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเหมือนเขาทำเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะแล้วเขาก็ทอดให้มัน กรอบนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเหนียวนะคะแล้วก็เขาไม่ชุบแป้งเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเห็นจานใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็ทานหมดค่ะ ส่วนจานนี้ก็เป็นจานที่เพื่อน request นะคะเป็นไส้อ่อนค่ะ ไซส์ M 120ส่วนอันนี้นะคะเป็น ส้มตำไทยไม่เผ็ดนะคะ35 บาทนะคะก็คือไม่เผ็ดจริงๆค่ะเพราะว่าแอดมินเป็นคนไม่ทานเผ็ดนะคะ ตำไทยก็คือรสชาติออกหวานๆนิดนึงตามสไตล์ตำไทยแหละค่ะไม่งั้นมันก็คงไม่เรียกว่าตำไทยนะคะ มันก็จะ หวานๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกนะคะมันไม่ได้มีแค่ตำไทยค่ะเขามีหลายตำมากค่ะที่ร้านแซ่บนัวลาดหญ้านะคะ มีหลายเมนูถ้าเพื่อนๆน่ะชอบอ่ะ อาหารไทยเขาก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นไปทางอาหารอีสานซะเยอะนะคะ เพราะว่า เหมือน ร้านอาหารอีสานเนี่ยแอดมินว่าทานเท่าไหร่มันก็ไม่เบื่อค่ะ คือมันทานได้ตลอดเวลาเรื่อยๆแล้วด้วยนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ขึ้นนะคะ ทานก็หุ่นดีตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นส้มตำเนี่ย อันนี้นะคะ เป็นส้มตำปูปลาร้าไม่เผ็ดเหมือนกันค่ะ 40 บาทเอาอีกแล้วค่ะ แอดมินขอบอกนะคะ อย่างที่แอดมินเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะว่าร้านส้มตำส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าขายดีส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะกลับมาก็เพราะว่าน้ำปลาร้าที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนั้นนะคะ คือมันต้องไม่เหมือนใครนะคะ ลูกค้าติดใจลูกค้าก็จะกลับมาทานต่อนะคะ รวมถึงวัตถุดิบต่างๆด้วยที่ว่า แต่ละร้านเขาทำ ส่วนเมนูสุดท้ายเป็นปูไข่ดองนะคะ กล่องละ 190 บาทนะคะ อันนี้นะคะ ขอบอกว่า มันเป็นปูไข่จริงๆค่ะ แล้วก็น้ำดองเนี่ยไม่เค็มมาก ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็คือรสชาติดีมากนะคะ คือไม่ติดหวานก็คือเหมาะที่สำหรับจะทานปูไข่ดอง กล่องนี้นะคะ และอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คลิปที่แอดมินได้ลงเกี่ยวกับร้านส้มตำแซ่บๆราคาย่อมเยาเนี่ย คือแอดมินน่ะได้ลงไล่ๆไปแล้วตามระยะเวลาที่แอดมินได้ผ่านไปธุระแล้วก็มีเวลาและโอกาสนะคะ ร้านไหนที่เป็นคลิปยาวอ่ะ คือแอดมินจะมีเวลาก็เป็นช่วงที่แอดมินน่ะเป็นวันหยุดของแอดมินนะคะ แอดมินก็ไม่ต้องรีบค่ะ แต่ถ้าคลิปอันไหนสั้นๆเนี่ย มันจะเป็นคลิปที่แบบว่าแอดมินน่ะ ไปทานมื้อกลางวันบ้าง หรือเวลามันจำกัดบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เกินความพยายามของแอดมินนะคะ เพราะว่า ความตั้งใจของแอดมินในการทำคลิปเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆน่ะได้ไปเห็นหน้าตาอาหารที่มีรสชาติเด็ดๆในบางร้านทุกภาคของทุกจังหวัดของประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ เพราะบางทีอ่ะ เราอาจจะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอุ๊ยตรงนั้นตรงเนี้ยมันก็มีของอร่อยอยู่ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ในการทำคลิปของแอดมินก็คือต้องการให้เพื่อนๆเนี่ย เข้ามาชม แล้วเมื่อผ่านไปจังหวัดหรือไปธุระที่จังหวัดใดๆก็แล้ว แต่ก็ให้กด ดูคลิปของแอดมินแล้วเข้าไป search ดูนะคะว่าอยู่จังหวัดเนี้ยมันมีอาหารอะไรอร่อยๆตามที่แอดมินได้แนะนำไว้และลงไว้ในคลิปที่อัปเดตไว้ในแต่ละทุกวันนะคะ ขอบอกนะคะจานนี้มันอร่อยมากนะคะ แอดมินก็เลยสั่งกลับนะคะ จานนี้นะคะ ก็เป็นแหนมกระดูกอ่อนไซส์ L 360 บาท เขาบอกว่า เขาทำรสชาติดีมากค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าผ่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แวะมาทานค่ะร้านแซ่บนัวลาดหญ้าตำบลลาดหญ้าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ รับรองนะคะ เพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านน่ะบริการดีนะคะทำรวดเร็วมีเมนูให้เลือกหลากหลาย มีเมนูอาหารไทยอยู่ด้วยนะคะ แต่เขาจะเน้นอาหารอีสานซะส่วนใหญ่แต่อาหารไทยก็มีให้เป็นทางเลือกนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่มีความสุขกับการรับประทานของอร่อยอร่อยตามที่แอดมินได้ลงคลิปไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แอดมินเห็นและมีเวลาแอดมินก็จะรีบไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มีอะไรพูดมาได้ระบายมาได้เลยค่ะ คือแอดมินรับได้ค่ะ แต่อย่าพูดคำหยาบคายหรือว่า ในทาง toxic แค่นั้นพอค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมดูคลิป อาหารของแอดมินนะคะ แล้วก็ มีความสุขในการรับประทานนะคะ สวัสดีค่ะ